โอ้ยหิวแล้วหิวข้าวจังเลยอ่ะ อ่า
แดกอะอยู่บนมือครับข้าวแดกข้าวแดกก็แดกข้าวฮะ <laughs> ไม่แนะนำตัวอะไรเลยเหรอ
อ่าไม่ต้องแน่หรอก
นี่คืออัดแล้วใช่ไหม
อัดแล้วอัดยี่สิบวิแล้วเนี่ย
นี่ อัดแล้วเหรอ
ยี่สิบวิ
โอ้ โอเคครับยินดีต้อนรับสู่เดี๋ยว จี จี Channel นะฮะ อันนี้เราก็อยู่ กับอ่า หนึ่งจุดแปด Survival ในเกม Minecraft นะฮะเมื่อ Minecraft หนึ่งจุดแปด
ครับ
Survival นะฮะ ซึ่งนี่ก็เอ๊ะไอ้เฮียนี่ไปตามดินทำไมเนี่ย เกม พาคินก็ได้นำอ่าโอ๊ยแหลกแหลก พาคินก็ได้นำตัว
ตัวใหม่อะชื่อว่าสกาลอตอะไปยืมของน้องเอิร์ธมาฮะ เฮ้ยน้องเอิร์ธเขาให้มา น้องเอิร์ธมีไอดีไหมครับเทเยอะแยะมากมาย อิ่มเลยอะ อุ้ย เดี๋ยวแป๊บหนึ่งอะ อุ้ยหลุด
ไอ ดี Minecraft ชิ นะฮะ
อุ้ยหลุดเลยหลุด เฮ้ยหลุดได้ไงเฮ้ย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 อย่าอย่าอย่า อย่า
เดี๋ยวจะค่อยทีพีเดียวกันนะ
เมื่อกี้หลุดครับ
ท้องมา
เมื่อกี้หลุดครับพี่น้อง เฮ้ยภาคหนึ่งจุดแปดมันมีมอดใหม่ว่ะ
ไม่ลงมอสผมลงไม่ได้ไม่รู้เป็นอะไร
ไม่มันเป็น มันเป็นมอดในตัว Minecraft เลยก็คือจะมีเนื้อแกะ เยี่ยม
เอ๊ะ อะไรมันไม่ใช่มอสเรื่องปกตินะนี่
หนึ่งจุดแปดมาลงเวอร์ชันใหม่ไงมันเป็นให้มีเนื้อแกะไง
เฮ้ยไม่ต้องลง หนึ่งจุดแปดมันไม่ได้ลงมอสฮะ คือ
เขาเรียกว่ามอดมอดในตัวมอดในตัวมอดในตัว
คือคุณไม่ได้ศึกษาเขา คือคุณไม่ได้ศึกษาอะไรเลยครับการอัปเดตครับมันคือการอัปเดตคือคุณไม่ได้ศึกษาเรื่องอะไรไหมครับ
ก็มอดก็มอดแบบว่ายังไงมอดในตัวเอ้าหลุดอีกแล้ว หลุดบ่อยจังวะหลุดบ่อยจังวะ
รู้สึกว่า อีโวมันไม่ค่อยดีเท่ากับ
ฮามาชิ
ฮามาชินะ
แล้วทำไมไม่รู้จักใช้ฮามาชิล่ะครับ
ฮามาชิผมใช้ไม่ได
เฮ้ย ทำไมทำไมเห็นตัวเองอะ
้
แล้วแล้วเราเป็นใครอะเอ้าเราก็เป็นสกาลอตนี่ แล้ว
ไม่กด เอฟ ห้า ทำไมล่ะ
ไม่ เราเห็นสกาลอตยืนอยู่ตรงเนี้ย
อ่ะ
แล้วเห็นตัวเองยืนอยู่เอ้าดิวอยู่ไหนอะ เดี๋ยว
อ่ะอ่ะ เออแปลกจังวะ ที่สกาลอดมานี่ เอ เฮลโลอีกแล้วใช่ไหมเนี่ย
อุ้ย เออ เดี๋ยวเดี๋ยวตัดไม้ก่อน เราต้อง
ไปหาเสบียงมา ไปหาเสบียงมาเดี๋ยวผมทำบ้านให้
ก็รู้แล้วเสบียงไง เราต้องถือดาบ
เออแต่มันต้องไอ้เอ็ม บังหน้ากู
แล้วไปยืนบังทำไมเรา รู้แล้วหาเสบียงแต่ว่าต้องใช้ขวาน เสียงผมหรือเปล่า
โอเค
ผมเน็ตผมก็ไม่ได้กากอะไรขนาดนั้น ห้าขีดนะ
กากมากฮะ
ห้าขีดเอง
อาขีก อ้าวทำไมกูไม่เห็นมึงอยู่ในเซิร์ฟเนี่ย
เราเห็นดิวเดินอยู่นะเนี่ย เนี่ยเดินอยู่นะเนี่ย
ใช่
ถ้า ถ้า ถ้าเรา ถ้าเราแหลกขนาดนั้น แต่เขาเห็นเองเดินอยู่ปกติแสดงว่าเองอะแหลก <laughs> เฮ้ยเรา
ก็มีโอกาสเป็นไม่ได้นะ ไม่ใช่ว่าเน็ตคุณกากนะฮะเพราะผมเน็ตเน็ตนี่มีโอกาสกากนะ ช่วงนี้ฝนตกด้วยภาคใต้นะฮะ
เน็ต แปดแดดแอะฝนแปดแดดสี่นะฮะ
อะไรวะ เดี๋ยวสิ
เพราะฝน ฝนแปดเดือนไง แดดสี่เดือน
อ๋อโอ้กูเข้าใจแล้วไอ้เหี้ยกูตั้งงานไม่ควายนะกู
แต่เราอ่ะ โอ้ยโอ้ยโอ้ย
จิตตัวเอง
เฮ้ย เรามาแจกทูกันดีเปล่า
อืมมึงถามกูก่อนไหมกูมีงบขนาดนั้นหรือเปล่า
ถ้าอยาก เก็บตังค์สิครับ เราจ่าย
เออเดี๋ยวผม
เนี่ยอาทิตย์เนี่ยเรา
เดี๋ยวผมแจกไอดีแท้ไหมครับเนี่ยมือสองนะแต่เป็น skin ได้เป็นชื่อได้นะครับ
เรา
รอรอรอ
เราหมดไปสอง เราหมดไปสองร้อยกับการเติมทู
เดี๋ยวเดี๋ยวครบสามเดี๋ยวสามพันวิวเมื่อไหร่เดี๋ยวผมทำให้ครับเดี๋ยวผมแจกเมื่อนั้นแหละครับสามพันวิวเมื่อไหร่
แล้ว ผมเจ็ดพันวิวแล้ว เฮ้ย เจอ เจอ เจอ
โอ้ย เจออะไร เจอหมีเหรออ๋อกูเจอหมี
เจอหมู เจอ เจอ
ตัดไม้ก็ตัดไม่หมดโอ้
เจอหูหมี
เออ
<laughs>
เจอทั้งตัวเลย
เอ้ย จะโดนเนี่ย เซิร์ฟอีโวมันแหลกนะ เพราะว่าคนใช้เยอะอะไรเงี้ย
ใช่ไอ้โบมันก็ดีไปอีกแบบนึงมีโปรแกรมอัดให้ด้วย สามารถเปิดได้ทุกเกม
ใช่ อ่า
รองรับทุกเกมอ่ะ
แต่ ไม่ใช่ ไม่ใช่ทุกเกม แม่งทุกเกมบนโลกเนี่ย
เออใช่ทุกเกมบนโลกเนี่ยที่มึงมีอ่ะเออ อัดได้อัดได้หมดโอเคเข้าใจปะ
เฮ้ย เรา เราขอขุดก่อน ขุดทอง
คุณอะไรคุณทองอ๋อนึกว่ากินถั่วดำ
อืม
<laughs> โอ้ยแหลกแหลก frame rate ก็ตกเนี่ย frame rate อยู่ตอนนี้อยู่ที่ยี่สิบสองอยู่เลยนะ
เฮ้ย ไม่เป็นไรฮะ เรายี่สิบหกครับสามสิบแล้วสามเอ็ด
เหลือหกแล้วค่ะ frame rate ตกวบเลย
แล้วว่าเป็นที่เน็ตเองแล้วไม่ได้เป็นที่เน็ตเราแล้ว
อืม
เราไม่
เน็ตเรากาก
อุ้ยเนื้อ
น่าตกใจมากเลยเนี่ย
เฮ้ยหนังสัตว์เอาไปทำชุดได้ เราเราเคยเล่นอยู่ไหมครับ
ไม่ กูไม่กูไม่นิยมหนังสัตว์
ตีตีพวกแกะตีพวกอะไรซิ
ผมไม่นิยมไง
เฮ้ยเราจำได้ เราจำได้เราเล่นเราเล่น Minecraft ครั้งแรกเวอร์ชันหนึ่งจุดสี่จุดเจ็ด
หรอ
อืม เล่นตอนครั้งแรกตอนอยู่มสามมั้ง อืมเอ้ยไม่สิมสอง
โอ้ยกระโดดไม่ได้
ตอน
ฟ้องแม่แน่
เฮ้ย เฮ้ยเห็นใครสร้างบ้าน
กูนี่แหละจะมีใครไม่ใช่ฮีโร่บายหรอก
โอ้โห หยาบ <laughs> หยาบ หยาบอย่างกับกระดาษทราย
กระดาษทรายไม่ได้หยาบครับ
แล้วทำไมตีแกะตั้งหลายทีแล้วไม่ไม่ตายสักทีวะ
แกะอึดครับผมมีเนื้อให้ครับรอบนี้
ไม่เกี่ยวหรอกอุ้ยแกะ
เกี่ยวสิ
เดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อกี้แกะหัวหาย โอ้ย
อะไรหายนะอะไรหายนะ ได้ยินไม่ชัด
หัว
อ๋ออ๋อ เออ
หัวหนีเลย
เอ๊ะ
<laughs>
ไอ้นี่ไอ้นี่ไอ้นี่ไม่ใช่ย่อย เออ เออเดี๋ยวโอ๊ย
เดี๋ยวเดี๋ยวรู้จัก
อาหารหมด
รู้จัก
อ่าว่ามา ไม่รู้จักหรอก
เดี๋ยว รู้เอา <laughs> ยังไม่ถาม โอ้ยวิ่งไม่ได้เลย เฮ้ยเดี๋ยว ไปเดี๋ยวขอกินอาหารก่อน
เออ เออเอาอาหารมาแบ่งกูหน่อยกูจะตายแล้วจ้าเอ้ยตัวเองเอ้ยเอ้ยเดินแล้ว
ก็เดินมาเด เดี๋ยวเราขอขุดไอ้นั่นก่อนขุดหินทำทำทำเตาเตาผิง
โอ้ย เออ
ไม่งั้นมันอยู่บ่อใด
มันอยู่ว่าไหนอะ แล้วไปเก็บต้องใส่มา โอ้ยปากกามอยู่ไหน อ่าอ่าเฮ้ยไม่เงียบดิไม่เงียบดิเงียบแบบนี้แสดงว่าดับอ่าไม่ดับ
เดี๋ยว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  เดี๋ยวรู้จักเอ่อคุณลีออนเกมเมอร์ไหม
อ่า ไม่รู้จัก อ่ารู้จักรู้จักรู้จัก เขาคือใครอ่ะ
เคยที่เคยมาเซิร์ฟเราครั้งหนึ่งอะ
ใช่อยู่กลุ่มเราด้วยถ้าจำไม่ผิดนะ
อยู่กลุ่มเราแล้วทำไมไม่ค่อยมาเลยอะ
เขาไม่ว่ามา
เขาไม่ว่างหรือว่าเขาไปอยู่คนเดียว
อยู่คนเดียวอยู่ลำพัง เฮ้ยจะมืดแล้วเอ้ยพาคินเอาคนแก่มา
ขนแกะมีอยู่สองอันเอง
อ๋อผมลืมบอกไปผมจะเอาตั้งค่าเป็นแบบว่าของไม่ตกนะครับ เพราะไม่เป็นการลำบากนะ
โอพี อ่าฮะ เราต้องขุดไม้เพิ่มฮะ
เออ
ถ้าเราจะทำ
ทำมาเตียงมาบึ้มบึ้ม โอ๊ยเจ็บ โอ้ฮะ
เจ็บ
ฮะเออไม่มีหินไม่มีหิน
อะไรฮะ
ไอ้กูใช้
หินหนี
ฮะ
<laughs>
ไอ้นี่ก็เล่นจังเลย เดี๋ยวกูไปเรียกไปอยู่คณะตลกแม่งเลย
เพิ่มตลกหกฉาก
เออ เดี๋ยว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 
นี่เรามาแล้วเราเป็นซูเปอร์ฮีโร่ผู้ยิ่งใหญ่
ไปไปไปเดี๋ยวเราไปขุดหินแป๊บนึงโอ้ยคืนนี้เราคงอยู่
ไม่ต้องขุดหรอก เรามีหิน
คืนนี้เราคงอยู่กันลำบากแล้วนะ
นี่
เดี๋ยวเราเฟรมเรทมากลับมาเป็นเดิมก่อนอ่าสามสิบแล้วอ่ายี่สิบหกไอ้สัตว์อ่าสิบหกแล้วเนี่ย
เสร็จแล้ว ปึ๊บ อ่า เรา
ทำไมวันนี้
นี่เรา
กูกากจังวะ
กาก็ใช่ว่าจะเก่งอะ
อ้าวก็มันกากไงมันเลยไม่เก่ง เฮ้ย อ่า เออ เออ yeah อ่าฮะอยู่ในวันเลยดิ
นี่ ต่อไปเราก็ทำหีบอะ
เฮ้ยเจอหิน
หีบหนี
หินดำดี
ฮะ
หินทะยานดี
เราเจอหีบอะ
ขอเถอะ
หีบหนี
ขอเถอะเอ๊ะ ไอ้ที่นี่ก็เล่นจังเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวใส่ของก่อน เรามีถ่านหินสองอัน
โอ้
โอเค
โอ้ยมึงไปเอาจากไหนอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ย ชุด ชุดของเราฮะ เราจะมาคราฟชุดกัน
อ่า อ่าไม่ไม่มีขนแกะกูก็นอนไม่ได้คืนนี้กูนอน
ฮิตได้
อะไรอะไรอะไรใครทำอะไรกัน
นี่ดูเดี๋ยวดูเดี๋ยว นี่ดู มานี่
อะไรอะไรดีไม่ออกโดนะมึง
ชึบ นี่เห็นหัวไหม
ไม่เห็นหัว
หัวหนี
เออพอแล้วมั้ง
<laughs> นี่นี่กำลังเผาอยู่เลย
เออไปไปไปเผาเลยเผาเลย
เป็นไงเราหามาเองเกือบทั้งหมดมั้ง
เกือบทั้งหมดเลยเหรอเอาเก่งว่ะ
เนี่ย
แม่งหาของเลยชิปหาย
บอกแล้ว เราเทพไง
เออ
การอยู่ Survival ไม่ต้อง ไม่จำเป็นต้องกินเนื้อวัวสุกนะ เนื้อวัวดิบก็สามารถกินได้
ใช่ กูไม่แดกเนื้อวัวสดอยู่แล้วเอ้ยกูไม่แดกเนื้อวัวดิบเออเนื้อเนื้อเออเบื่อเบื่อเบื่อ
แต่ว่า แต่ว่า
เอ้ยดิ้นไปยังไงนะ
แต่ว่าในการเพิ่มความ ความหิวนั้นจะลดลงกว่า
ใช่
น้อย น้อยกว่า น้อยกว่าเนื้อวัวสุกอะ
อ่าฟังดีๆนะพาคิน ช่างหัวแม่งฮะ
เย็ด
เออ
ได้กี่โลครับ
ไม่รู้ครับไม่ได้ไม่ได้ช่างเทีย
มา มา
เดี๋ยวเดี๋ยวไปช่างแป๊บนึงนะเดี๋ยวมาเดี๋ยวมาเดี๋ยว
เราจะมาแบ่งกันนะ มา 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 มา
แบ่งอะไร
เฮ้ย อย่าเล่น เนื้อสเต็กห้าอัน
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเอาดาบไป คืนนี้เราจะอยู่รอดกันได้อย่างไรถ้าเราไม่มีเนื้อเอ้ยไม่มีไม่มีไม่มีดาบ
เอ้า แล้วจะเอาดาบไปทำไมเรา
ก็น่าแหละงงอยู่นะ
ดาบหิน
อ่ะดาบอะไรนะ
ดาบหิน
อ๋อ
อะไรเลยโอ้ยปะ survival
ใช่เราจะเล่นแบบ survival เราจะไม่โกง
ไม่อยู่บ้านแล้ว
เราจะไม่โกงแบบหินทะเลเออ
มา
พอแล้วมั้งมุกนี้มุกแบบนี้พอแล้ว
ฮีโร่บงฮีโร่บายกูไม่กลัวฮีโร่บงฮีโร่บายกูไม่กลัวเลยไอสัตว์
เออมาเลย เออมาเลยคนที่ไหนมาทีเดียวกูออกเซิร์ฟแบบ
เฮ้ย set เฮ้ยจำได้ว่า set home ได้
ไอ้สัสไม่ได้ลง plugin
มันไม่เกี่ยวเลย
เฮ้ยกูรู้แหละ set home เลยละระบบ manual
มันก็ set home ได้นี่ เพราะว่าเราไม่ได้ของเซิร์ฟโคโลนี่ ใช่ไหม
กูไม่ได้ลง plugin set home อ้าอ้าเกือบตายแล้วกูจะอยู่อย่างไร
help ก่อน เออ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 
อ่า
แบน ไอ พี แม่ง
อ้าวมันแบนทำไมเดี๋ยวกูเตะ
เฮ้ย แบนแบนทำไมอ่ะ
เดี๋ยวกูเตะออกจากคอนเสิร์ต
เราเรายังเรายังงงกับคำสั่งอยู่เนี่ย
เออดีแล้วไม่ต้องรู้หรอก เฮ้ยเดี๋ยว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 ไอ้ตาแวบๆนั่นมันคืออะไร
สปอน ไหนไหนไหน
ไปไปไปลุยลุย
เรา
คืนเราเราอยู่ช้านะฮะพานี่ตาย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 
ไหน เฮ้ อุ้ย พี่สเกลตืด เฮ้ย เราสาย archer ธนูต้องเป็นของเรา
โอ้โหแม่งยึดธนูกูซะเลย
เฮ้ย เราไม่ได้ธนูนะ
อะไร อูซอมบี้เคยกลัวที่ไหน
โอ้ยซอมบี้โอ้ย creeper ไปแล้ว
ไหนโอ๊ย เออ มาดิมาดิเออ
เพนเพนเพน
อือกูฆ่าซอมบี้ดิโอ๊ย
โอ้ย ตายแล้วโอ้
โอ้ซอมบี้ถือดาบเหล็กอือกูยังหาเหล็กไม่ได้มือหาเหล็กเจอแล้วเหรอ
โอ้ย
เออจะตาย
รู้ไหมผมเจออะไร
โอ้ยกูตายกูตายแล้วเกือบตาย
ผมเจอ creeper กับซอมบี้พร้อมกัน เดี๋ยวขอกินอาหารเพิ่มพลัง
ลา ลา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 อะไรอยู่ตัวอะไรอยู่หน้าบ้าน
ไหนไม่เห็นมีเลยเออ
กู พากินเลย เลือดกูเหลือครึ่งหัวใจเนี่ยเออ
ไหนอ่ะ เลือดผมเหลืออยู่สี่หัวใจครึ่งอะ
มั่งก็ได้
อาหารน่าจะหมดแล้วมั้ง อ่ะ เอาหนังสัตว์ไป
อ่ะมึงมาจากไหนเนี่ย
อ่ะ เอาผงกระดูกไปด้วย
มึงอยู่ไหนเนี่ยไม่ได้ไม่ได้เอาหมูไปอยู่ตรงนั้นกูไม่ได้เห็นนั่นเนี่ย
เราเห็นเองเข้าบ้านแล้ว แล้วจะทำกล่องค้ามาสองอันทำไม
มันอยู่ในกล่องอันนึง
เปลือง เปลือง เอาก็ อืม
ว้ายใจ
เก็บเก็บไว้ก็ได้เหอะ
เลยพากินอ่ะ
โอ้โห บ้านเป็นรู
อะไรเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวชุดไปเคลียร์ให้เสร็จเลย บ้านบ้านเป็นรูเลยเนี่ย
เออเอา
โอ้โห
เออตัวเธอ
มีอีกตัวหนึ่ง
ตัวเธอตัวเธอ โอ้โหแม่
อย่านะตัวเธอ
นี่
ออกไปจากบ้านเราเดี๋ยวนี้
นี่มีมีเสือป่าจระเข้ด้วยเนี่ย โอ้
โอ้โหสะเก็ดโอ้โหหน้าบ้านเราเป็นอันที่ปลื้มเรียบร้อยแล้วฮะ
เออคิดเยอะจังวะป๋า
โอ้โหพี่ตั้น พี่ตั้นอีกแล้ว
มีรุ่นพี่ผมชิดตั้นนะฮะ
เจอแต่ วันนี้ เจอพี่ตั้น
ตั้งอะไรฮะ
สเกลตันนี่
อ๋อ แบบเนี้ยผมล่อมาให้แล้วตัวหนึ่งเนี่ยเอาเลยเนี่ยเอาเลย
โอ้โหเจออีกแล้ว
อืมมาเป็นลูกธนูเลย
แม่งกะ โบราณโบราณเขาบอกว่าตอนตอนคืนเขาห้ามออกจากบ้านแม่งจริงๆแต่แม่งอยู่
ตัวละ อ้า
แต่แม่งอยู่นอกบ้านแม่งเฮ้ยเร็วๆทีพีมาอยู่อยู่แถวบ้านเร็วๆเร็วๆ
แป๊บนึงแป๊บนึง
เราตายหมดสิทธิ์นะเว้ย
เออโอเคโอเค
โอ้ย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 
มึง
เร็ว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 นั่นแหละมาเอาเลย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 
ถ้ากูลงสักเอ้ยเอาเลยเอาเลยกูจะตายกูจะตายกูจะตาย
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
พี่จะตายไม่ใช่อะไรนะเพราะมันแรงมาก
เอาเลย เยสฆ่าได้ตัวหนึ่ง เอาเลยเอาเลย
ลงได้ลูกไหม
มาเลย เฮ้ยทำไมมันแหลกๆอ่ะ
อ่ามันจะ
อุ้ย
เดี๋ยวกูก็
โดน
อืม
โดนตุ๋ย อุ้ยวิทสองตัวน่ะโอ้โห
อะไรวิเทอร์วิเทอร์ยังไม่ได้จับอะไร
วิท นู่นนู่นวิทอยู่นู่น
กูเข้าบ้านแป๊บ
เร็วเข้าบ้านเร็วเข้าบ้าน
โอ้ใครเจาะรูบ้านกูไว้เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมึงเดี๋ยวมึงเคลียร์กูแป๊บนึง
เข้าบ้านเร็วเร็วเร็วเดี๋ยววิทมา
ใครมาเจาะรูบ้านกูน่ะฮะ
อุ้ย เร็วเร็ววิทมาวิทมา
เออ วิอะไรวิพื้นอ่ะ
วิท ไม่ใช่แม่มดสองตัว
อ๋อ
เฮ้ยพ่อมดสองตัว
อ้าวตกลงพ่อมดหรือแม่มด
เฮ้ยแล้วแล้ว พ่อ
พ่อหรือแม่กันเนี่ย
พ่องมด
พ่อมด พ่อของมด
พระอินก็ไม่ลง
ไม่ ลงมันแหลกแค่นี้ก็จะแหลกตายอยู่แล้วเนี่ยถ้าลงนี่คือว่าเข้าเซิร์ฟไม่ได้อ่ะ ชี้
ต้องต้องใช้ต้องต้องใช้เครื่องเซิร์ฟเวอร์โอ้โหวิทยังอยู่เลยเฮ้ยแต่ทำไมมัน
ย้ายกู เฮ้ยจะเช้าแล้วแสงสว่าง โอ้ย คลิปนี้เอาสามสิบนาทีนะ
รู้สึกว่ามันเร็วไป ยาวอะ
ไม่ยาวฮะไม่ยาวโอ้
โอ้โหซอมบี้แม่บ้าน
โว้ เช่เช่เช่
กูยิ่งชิดเลย
อย่าอย่าพูดภาษาอังกฤษนะเดี๋ยวคนฝรั่งดูขึ้นมาทำไงฮะ พูดอย่าง
What the fuck
ต้อง อ่ะ เอ็น พี ซี มึงอ้าวบ้านบ้านมึงอยู่แถวนี้เหรอทำไมมึง โดนเผาไปซะพวกมึงตาย
เฮ้ยเฮ้ยพี่ตั้นพี่ตั้นจัดโอ้โห เอ็น พี ซี ทำไมมันเยอะจังวะ
เฮ้ยเดี๋ยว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 ใครสัตว์ด่ากูเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยว โอ้โหเฮ้ยกินอาหารก่อนเลย
ได้ยินเสียงอะไร
เช้าแล้วเรารอดแล้ว
เดินเดินเช้าได้อย่ามัวหลับไหล
เฮ้ยขอ เดี๋ยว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 ขอถ่ายรูปพระอาทิตย์ก่อน
ไอ้ตัวเธอตัวเธอมาช่วยเขาก่อนพี่ตั้นจะฆ่ากูแล้ว
โอเคเรียบร้อย
เอ้ยมึงไม่ได้แดกกูหรอก
ถ่ายรูป
เช้าแล้วเย้ฆ่ามึงฆ่ามัน ฆ่ามันด้วย
เฮ้ เย่เย่เย่เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยบ้านเราไฟไหม้
เอ้ยเอ้ยบ้านมึง บ้าน บ้านบ้านบ้านไฟไหม้มึงบ้าเปล่า
โอ้โหทำไมธนูปักปักแขนอ่ะ
อะไรธนูเฟืองคงควรทองอะนะ
เนี่ยดูดิธนูปักแขน
เอ้ยอยู่ไหนเราไม่เห็น
อยู่ตัวเองเนี่ยแหละ
ฮะ
ตัวเองเนี่ยแหละตัวเองเนี่ยแหละไปดูที่กล่อง Inventory ดิธนูปักแขน เฮ้ยหายแล้วหายแล้วหายแล้ว
Holy shit คิดศักดิ์สิทธิ์เลยนะทีนี้
ไหนโอ้โห แล้วว่าอยู่บ้านโอ้โหวิทย์วิทย์เฮ้ย
ขอ อนุญาตนะครับชาวไทย
เฮ้ยขอดูวิทย์ก่อนดิเนี่ยวิทย์เนี่ย
ดูไปเลยกูปิดฝนแม่งละ เย้เช้าวันสดใส
เฮ้ยเราจะ
ข้าแกเย้จะได้นอนกันคืนนี้
เฮ้ยเฮ้ยวิทย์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 
วิทย์อะไร วิทย์พื้น
วิทย์ นู่นดูดิ
ไหน
เนี่ยเห็นเราไหมล่ะ
ไม่เห็นไม่เห็นดิน
อ้าวดิวไปไหนอะทางโน้นอะ
ไม่เห็นดินบังหน้า
เนี่ยเนี่ยเดินมาเนี่ยเนี่ยเห็นไหม
ไหน
เองเห็นบ้านไหมหันหลังไปหาบ้านแล้วเลงหันมาทางขวาเราจะอยู่นี่
ไหนวะเนี่ยเหรอมึงใส่หมวก
นี่ไงวิทย์อยู่นี่
มึงใส่หมวกเออมึงใส่หมวกเหรอ
วิทย์อยู่นี่
อ้า
เออคน
อ้า
ตุยหลังวิทย์เว้ย
สวยแล้วกูฆ่าละ
กูกลัวเลยสัตว์
อ้า
วิทย์หัว อืมอย่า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  เอ้ยหัวคอวยอ่าคิดวิเคราะห์แยกแยะอ่า
อ่า หัวดีหัวดี
อ่ามีสาระหน่อย
หัวดีหัวดี คิดวิเคราะห์แย่แย่ เอ้า
ไอ้เคารพไหว้ยกย่องอ่า
คือ part นี้เราไม่ได้เราไม่ได้ขุดเหมืองเลยใช่ไหม
<laughs> เฮ้ย ขุด
ทองกูทองกูทอง
ขุด ขุดเอาเนื้อแกะ
กินถั่วดำเปล่า
เฮ้ย
เฮ้ยเราเห็นนายเราเห็นนายล่องหนว่ะ
ตอนที่เองไม่อยู่เราอัดฝ้า
เฮ้ยบิ๊กมันปายาอะไรใส่นายเปล่า
เฮ้ยใครมาใครมา
อ่าให้เราแกอยู่สักทีนะ
เฮ้ย เราเนื้อได้สิบแล้วปะแล้วเดี๋ยวแบ่งงานกันทำ เราหาเนื้อส่วนเองหาต้นไม้
อะไรเป็นไง จะทำอะไรของคุณ
เราเราเก็บเนื้อไง ส่วนเอง
อ่า
ตัดต้นไม้
อะไรเราฆ่าฆ่าวัวไปกี่ตัวแล้วเนี่ย
แล้วเจอกันที่บ้าน เจอกันที่บ้านจำทางกลับบ้านตัวเองด้วย
เฮ้ย part หน้าเราอาจจะมีสมาชิก Survival มาเพิ่มนะฮะ ใครไม่ได้
ฮะ
ตัดทิ้ง
เออ
ตัดอะไรไม่รู้นะ
เฮ้เราเป็น เราได้สปอนเซอร์ของ Minecraft ไอ ดีมาฮ่าฮ่าฮ่า
โอ้ผมกำลังต่ออยู่เลยหลายคนเลยเนี่ย
เออ
เอ้ยเนี่ยเนี่ยไอ้ไอ้เนี่ยเนี่ยเนี่ยกูเห็นมึงล่องหนเนี่ยเอากินเอ้ยเราเห็นนายล่องหนนะ
นี่เอาคนเนี้ยแหละ เฮ้ย เองลองไปติด ลองไปติดต่อดิ
อ่า
แต่ทำไมเราเห็นเองเดินมาปกติวะ
เออแต่เราไม่เห็นนายนายทุกเราทำไมอ่ะ
น่าจะเป็นเน็ตเอง
เออเน็ตกากว่ะวันนี้ว่ะเดี๋ยวผมเครื่องก่อนมึง
เราทุบแกะอยู่ ไม่ใช่เน็ตเรานะเน็ตเอง เน็ต เน็ตเราไม่ได้กากอะไรเราเห็นเองเดินไปหาแกะอยู่
ไม่เราเป็นคนเปิดเซิร์ฟด้วยไงมันก็เลยแหละนิดนึง มันไม่ได้เป็นเครื่องโคโลเออ
โคโลนี้เป็นแบบว่ามีเซิร์ฟเวอร์เป็นของตัวเองเครื่องเซิร์ฟเวอร์
อ่าโคโลคือเหมือนแบบเครื่องปฏิบัติการอีกตัวหนึ่งนะฮะมันเรียกว่า วี พี เอ ครับ
อ่ะ เก็บตังค์ซื้อเซิร์ฟเวอร์กัน
อ่ะ กูเหรอไอ้เหี้ยเซิร์ฟเวอร์ไอ้เบสกูก็ยังจ่ายไม่หมดเลยกูยกไอ้เบสไว้เนี่ยแต่ไอ้เบสมันดูนี่นี่กูจดเลยนะ
เออ ไม่ ซื้อเครื่องเซิร์ฟเวอร์ไปเลย เครื่องเซิร์ฟเวอร์ใช้ Core ไอ สาม กับการ์ดจอธรรมดาก็ได้แล้วนะ แต่ว่า
มันนี่คือว่ามันไม่ต้องมี
อย่า แต่เป็นแค่เครื่องเซิร์ฟเวอร์
มันไม่ต้องมีหน้าจอครับโอ้ยใหญ่แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่ มี มี เอาไว้เอาไว้แสดงผล
หนึ่งนะช่างคุณอยู่ไหนคุณรู้จัก
เราจำได้นะบ้านตัวเองอยู่ไหน
คุณรู้จักไหมช้างคุณอยู่ไหนนี่ถามเลยอยู่ไหน
นี่ นี่ไงบ้านเราอยู่นู่น <laughs> ไป เราไปทำเตียงนอนกัน เอาอยู่ไหนเนี่ย
จ๋า
เดี๋ยว
จ๋า
เดี๋ยว
ยัง
ตายยัง เอาอยู่นู่น อยู่นู่น อยู่นู่น
เบิร์นยองยอง
เฮ้ย รู้สึกว่ากลุ่มเราหายไปเยอะนะหาย
หาย หายสับสน
หายแบบ หายไปเลยอะ
เอ้ยอิงอิงอิงไม่เกี่ยวนั้น
อิง อิงหนึ่ง
เมียไอ
อ๋อ อิงเมียไอ <laughs> โห ชื่อ ชื่อเหมาะมาก เมียเลยละ เดี๋ยวเดี๋ยวขอดูในทอล์กแป๊บ
เอ้ยไอไออย่าโกรธกูนะไอไอไอ
ฮะ แวมไพร์เนี่ยนะไอ อ๋อไอ เอ้ย ขอแอดหน่อย <laughs> จบ เงือบ <coughs> อ่ะ เรา เราได้วัตถุดิบที่ต้องการอันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ แล้วก็ เอา เอาเตียงนอนมาทำไมนี่จะครับ โอ้ย ช่างแม่งอะ เฮ้ยดิวตายยัง เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยตายยัง คุยไหมพี่
ปิดไมค์ทำไมวะเนี่ยกู ทำไมเตียงกูเหลืออันเดียวเนี่ย
อ๋อนึกว่ายังไม่ตาย
ทำไมเตียงกูเหลืออันเดียว
นี่นี่เรา เราอยู่นี่อันหนึ่ง
เออเออวาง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 ด้วยกันเราจะนอนด้วยกันคืนนี้ อ่ะ อย่าอย่าคิดอย่าคิดไม่ดีไม่ดี no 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 อย่างนี้ไม่ดี
พอ เฮ้ยเฮ้ยตรงนี้เอาไว้ขุดขุดแร่แร่
เอ้ยก็ทำดิเอ้ยก็ทำดิ
หน้าบ้านเราเลย
แม่ง creeper อุตส่าห์เจาะรูให้กูเลยเนี่ยกูภูมิใจไหมเนี่ย
เฮ้ยเดี๋ยวเรา ใจ
เอาเป็น part หน้าแล้วกันนะ กดเหมือน part หน้าแล้วกัน part นี้ก็ เอาสักครึ่งนึง
เฮ้ยเซอร์ Minecraft หนึ่งจุดแปดมันก็ดีอย่างหนึ่งนะ
แม่งฆ่าแกะได้ได้ขนด้วย
เอา
โอ้ย
ไม่
ใครตีกูอ๋อ
อาวุธทุกอย่าง เอ้า เปล่าเราเราเปล่านะ เฮ้ยเราลืมเอาอะไรเอาออกไหมอ่ะ
ไม่ ไม่เห็นตัวนาย
เรา เราเห็นตัวเองเดินอยู่เนี่ย
เราไม่เห็นตัวนายอ่ะมีเรื่องป่ะอันนี้เห็นไง
เองอ่ะเองน่าจะแหลกแหละ
ใช่ อยากตีมีความสุขเลย
เอ้าตีเราทำไม อ่ะขุดเหมืองป่ะ
อินดี้อินดี้ครับอินดี้ครับ
หน้าบ้านเนี่ยแหละ หน้าบ้าน
มีคนอินดี้ครับสนุกด้วย เย่ได้แกะ แดกแป๊บ
เหรอ
เอ้ยพูดหยาบเอ้ยตัวปากดิ มึงอะ โอ้โห
ฮะใคร
มีมือเทพเจ้ามาตบให้กูเฉยเลย ไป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 คุณคุณ
เหมือน เหมือนว่าไอ้กับเอิร์ธเหมือนเป็นพี่น้องกันเลยนะ ชื่อเหมือนกัน
ไอ้ไอ้กับอิงอ่ะไอ้ไอ้กับอิงอ่ะ
ใช่ไหม อ่าผมเมีย เฮ้ย เจอเละเฮ้ยเฮ้ยเราได้
ไม่ได้แอบกูหรอกขุดมาแล้ว ไม่มีโคก็จบ แล้วจะขุดสองทางไหมเนี่ย อ๋อเราแยกแยกทางกัน
พาไปอีกทาง อืม โขกรรม
เดี๋ยวสามสิบนาทีเมื่อไหร่
แก่ชาติได้
เราหยุดคลิปนี้ไว้ก่อน
เล็กสี่นาทีครับ
เออกูมองไม่เห็นนะครับขอทอสหน่อย
เฮ้ย ทำไมไม่ได้ยินเสียงในการขุดแร่เลยวะ
ก็มึงมึงได้เปิด sound effect ไว้เปล่า
งง ตัวเลือกเพลงเสียง เสียงหลักบล็อกบล็อกบล็อก
บอกบอก
เพลงอะปิด แต่ว่าบล็อกอะไรเปิดหมดนะ
อะไรวะ ทำไมไม่ได้ยินวะไม่รู้ เรื่องของมึงกูไม่รู้
อาจจะเป็นที่เซิร์ฟก็เป็นได
ไอ้สั้สไม่ใช่ริว ไปหา
ริวจิตหยุดเมี้ยว
อะไรเจ้าอะไรเนี่ยมันคืออะไรจุดจุดเดียวน่ะ ก็คูตี้เราใครแต่ริบบิ้นล่ะโอ้โห
เฮ้ยเจอแร่
อืมไอ้พาคินด้วยนิสัยไม่ดีจังวะ
เอ้าทำไมอ่ะ
ทำไมต้องเดินใส่ผู้ชม เออ
ใครลือ
เอออย่าให้รู้นะถีบหน้าแหกเลย กูจะโดน กูจะโดนไหมเนี่ยตีนพิเศษอยู่ตีนสวรรค์อยู่ข้างหลังกูเนี่ย
โอเคแร่หมดละ ไหนวะไม่เห็น
เอ้ยมันหินอะไรเนี่ยหินน้ำดีอ่ะเนี่ย
อ๋อ
อ่า
หินหนี กูก็เล่น
ถ้ามีเสียงเอฟเฟกต์ข้างๆได้ยินเสียงทะลุไม้นะก็โทษทีนะฮะ มีคนมีคนมา
ไม่ได้ยินเสียงเลย เฮ้ยอันนี้เอาแล้วแล้วดิวไปไหนวะ
ขุดเหมืองอยู่ทองขุดทองไม่รู้จักเหรอ
อ๋อ ขุดทองไม่ได้ขุดละ อ๋อโอ้โหขุดซะลึกเลยมีมีไอ้นั่น เฮ้ยเฮ้ย
อะไรอ่ะ
หินอะไรอ่ะ
หินแกนี่
เนี่ยหินมัน แกรนิตเหรออ๋อเออใช่ภาคนี้มีหินแกรนิต
โอ้ยไอ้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 โอ้
หินใหม่ เออ อะไรเดี๋ยวเรา
เดี๋ยวครับข้างบนนี่เทพเจ้าทองหรือไงเนี่ย
เดี๋ยวเราขึ้นไปคราฟของกัน
กูไม่เจอแร่เลยวะ
เราเจอเหล็กสองอันสามอัน
เจอก็ไม่เจอกู
ดิวผู้แห่งโชคร้าย
เฮ้ยเสียแบบนี้ไอ้พายุเข้า อุ้ย เปิดชาร์จมาแน่นอน
อีกสอง อีกนาทีครึ่งครับ เอากูก็เปิดแล้วนี่ว่ะ แล้วแล้วทำไมกูเปิดหีบไม่ได้ เอ้า เปิดไม่ได้อะไรก็ไม่ได้เออ เซิร์ฟ lag จริงๆแต่เสือกวางบล็อกได้เอ้า
กูก็เลี้ยวได้แล้วเนี่ย เฮ้ยบอกแกมาเรามาเดินปุ๊บครับแม่
กูเปิด กูเปิดหีบแล้วเนี่ย
เปิดแล้วนะ
อ๋อ
อ้าว
เอา disconnect
ฮะ
เป็นกรรม
เป็นกรรม จ้า
หลุด
รู้แล้วจ้า
เอาหลุดอีกแล้ว
เย้เจอครูแล้ว เยี่ยม